สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูวิธีการเสริมเติมแต่งเบาะคันนี้นะฮะลูกค้าเอามาเปลี่ยนผ้าเบาะแต่ก็มองเห็นผ้าเบาะเนี่ยมันฟองน้ำมันมีรอยฉีกขาดออกไปบ้างเล็กหน่อยก็เติมเสริมให้นะฮะเสริมให้เพราะว่าถ้าหากเราหุ้มไปเลยเนี่ย บางทีเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อมันเป็นหลุมเป็นบ่อไม่เยอะนะถ้าหากหุ้มไปเลยก็หุ้มได้ มันก็ไม่มีรอยบุบรอยอะไรหรอกนะฮะแต่ว่ามันใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยเวลาเรานั่งเบาะลงไปเนี่ย ตรงที่เนื้อมันไม่เต็มมันจะทำให้ผ้าเบาะของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงล่ะ มันยุบนะครับเพื่อนๆมันยุบแล้วก็มันยับพอมันยับเสร็จปุ๊บเบาะมันก็จะขาดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับแต่ง เจียให้มันเรียบนะครับเพื่อนๆ ใช้ หินเจียลูกหมูในการเจียปรับแต่ง ตัวใบปัดเนี่ยเราเอาเป็นใบปัดแบบตีนตุ๊กแกน่ะ ที่ใช้สำหรับ ใบปัดกระดาษทรายนะฮะ กระดาษทรายเขาก็จะเอามาติดนะที่เป็นแบบตีนตุ๊กแกก็ไปหาซื้อเอาในเน็ตนะครับเพื่อนๆมีเยอะแยะหรือร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก็จะใช้อันนี้ในการ เจีย ในการปรับแต่ง ในส่วนของ เบอร์ความหยาบ ก็ต้องเอาความหยาบพอประมาณนะฮะเพื่อนๆเอาความหยาบระดับปานกลางก็พอประมาณเบอร์ร้อยเท่าไหร่ล่ะ150ถึง300เนี่ยประมาณนี้ถือว่าดีนะฮะถ้าหากเราเอาเบอร์ละเอียดเกินไปเนี่ยมันจะปัดไม่ออกนะฮะ มันปัดไม่ออก ผมลองแล้ว ลองปัดคือปัดออกยากมากใช้เบอร์ละเอียดเกินไปก็เอาเบอร์ความหนาไม่ใช่ความหยาบเนี่ย ระดับปานกลางก็พอ ก็ปรับแต่งให้ มันเข้ารูปเข้าทรงนิดนึงนะฮะ เบาะ หุ้มเบาะมอไซค์นะฮะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลย เฮ็ดเสริมๆไปซะนั่นละ <laughs> เนี่ยฮะมาเดี๋ยวจัดแล้วครับตอนนี้ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องจัดตำแหน่งนะฮะตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อน เอาเบาะเข้าหัวมันให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ เย็บหัวก่อนผมจะเย็บหัวก่อนนะฮะเพื่อนๆเย็บหัวก่อนหลังจากนั้นก็จะตามด้วยท้ายผ้าเบาะใครที่สนใจก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาสอบถามนะฮะซื้อได้นะฮะมีจัดส่งทุกวัน จัดส่งทุกวันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็แอดไลน์ผมเข้ามาได้นะแต่ในส่วนของผ้าเบาะเนี่ยมันจะมีอยู่2ไซส์ก็คือไซส์ M แล้วก็ไซส์ XL ไซส์ M จะหุ้มได้เวฟ 110i นะฮะเวฟ100พวกเทน่า พวกเทียร่าอย่างเงี้ยคือรถทั่วไปนะที่เบาะมันไม่ใหญ่นะฮะถ้าหากเบาะใหญ่เราก็ต้องใช้เช่นพวกปาวานสกูปปี้ก็ต้องใช้เป็นแบบไซส์ XL นะฮะ คือเย็บหัวไปให้สำเร็จรูปนะครับเพื่อนๆเย็บหัวไปให้สำเร็จรูป ทีเนี้ยมันจะมีปัญหา มีคนสงสัย ที่ว่า ผ้าเบาะเนี่ย ที่ส่งไปให้เนี่ย รถบางรุ่นทำไมหัวเบาะ มันบางตัวมันก็ขาดบางตัวมันก็เกินนะฮะมันขาดมันเกินนิดหน่อยอย่างเงี้ย ตัวที่มันขาดมันก็ขาดนิดหน่อยนะฮะคือมันต้องดึงแรงๆนะ ดึงแล้วเย็บมันเหลือพื้นที่เย็บน้อยนะตัวที่มันขาดนะ ส่วนไอตัวที่มันเกิน หัวเบาะมันจะเป็นยุบนะครับเพื่อนๆ เหมือนกับฟองน้ำมันไม่เต็มนะ ฮะเหมือนกับฟองน้ำมันไม่เต็มมันมีช่องว่างนะที่ตรงหัวเบาะ คือผมต้องบอกอย่างเงี้ย ที่เขาเย็บไปให้เนี่ย เขาเย็บไปคือ ไประดับปานกลางครับเพื่อนๆ เขาทำแบบครอบคลุมนะฮะมันก็อาจจะมีขาดบ้างแล้วก็มีเกินบ้างอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกตินะฮะมันไม่เหมือนกับเราวัดเอาแล้วก็เย็บ วัดเอาแล้วก็เย็บโดยตรงเลยนะฮะเพื่อนๆถ้าหากเราวัดเอาจากตัวเบาะที่เราจะหุ้มเนี่ย แล้วก็เย็บเองเนี่ยคือแบบนั้นมันจะเข้ารูปหัวเบาะมันจะเข้ารูปสวยกว่า นะฮะสวยกว่า 100% เลยแต่ ถ้าหากเราสั่งไปเป็นหัวสำเร็จรูปแบบนี้มันจะมีปัญหาอยู่2อย่างที่ผมเจอนี่แหละที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือ บางตัว ตัวผ้าเบาะมันอาจจะเหลือรอยเย็บน้อยนะฮะเหลือที่เย็บน้อยเพราะว่า มันเกือบไม่พอนะเอาง่ายๆเบาะมันใหญ่นะหรือบางตัว มันก็มีช่องว่างที่หัวเบาะเนี่ยมันเจอปัญหาอยู่2อย่างที่ลูกค้าพูดมานะฮะผมก็ต้องบอกว่า เบาะเนี่ยเขาทำไป ให้ครอบคลุมนะเพื่อนๆมันอาจจะขาดเล็กน้อยแล้วก็เกินเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าถ้าจะให้เป๊ะ ทุกตัวเลยเป๊ะทุกรุ่นเลยเนี่ย มันต้อง วัดเองครับเพื่อนๆวัดแล้วก็เย็บเองนะฮะมันจะ เป๊ะ 100% ต้องเข้าใจตรงกันประมาณนี้นะ สำหรับปัญหาที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะฮะก็ต้องออกมาพูดคุยให้มันกระจ่างนิดนึง ตอนนี้เราก็ไล่เย็บไปนะฮะหลังจากที่เย็บหัวเย็บท้ายเสร็จเราก็ต้องไล่จากท้ายเข้าไปหาตรงกลาง นะฮะแล้วก็ไล่จากหัวเข้าไปตรงหาตรงกลางคือเราจะเริ่มจากไหนก็ได้นะหลังจากที่เราเย็บหัวเย็บท้ายเสร็จนะ เราจะเริ่ม เย็บ ตรง หัวแล้วก็ไล่เข้าไปหาตรงกลางก็ได้หรือเย็บเริ่มเย็บจากท้ายไล่เข้ามาหาตรงกลางก็ได้ มันยังไงก็ได้นะฮะเพื่อนๆสบายสบายเมื่อเราเย็บหัวเย็บท้ายเสร็จนะหลักการมันมีแค่นี้ และที่สำคัญนะ เย็บหัวเย็บท้ายแล้วก็เย็บตรงกลางส่วนไอ้ตรงขอบที่มันเหลือก็ให้ไล่เริ่มจากท้ายก่อนแล้วก็เริ่มจากหัวก่อนเลือกเอาจะเลือกเริ่มจากตรงไหนนะฮะเทคการหุ้มเบาะมันมีแค่นี้เองง่ายๆครับเพื่อนๆ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับเพื่อนๆราคานะ ก็เอาตามที่ผมส่งไปให้ในไลน์นะครับเพื่อนๆ โทรมาสอบถามเดี๋ยวผมส่งราคาให้ที่ไลน์ก็เอาตามนั้นเลยนะฮะราคา ใครที่บอกว่า ผมสั่งกับเจ้านั้นเจ้านี้มันถูกนะฮะคุณเน้นจำนวนมาเฮ้ยผมจะสั่งเป็น100 ผืน แต่สั่งกับเจ้านั้นเจ้านี้เนี่ยมันถูกกว่านี้ก็ให้ไปสั่งกับเขาเลยนะครับเพื่อนแต่ราคาผมเอาประมาณนี้นะฮะ ง่ายๆคือคุณเอาไปต่อได้นะได้กำไรด้วยนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้เอาแบบสร้างตึกนะครับ นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการหุ้มเบาะ